สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าก็อยู่บนรถเมล์นะคะกำลังจะไปไชน่าทาวน์ค่ะ เดี๋ยวป้าจะลงตรง Piccadilly Circus นะ แล้วเดี๋ยวมารอดูชมว่าแถวนั้นบรรยากาศเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวป้าจะพาเข้าไปในไชน่าทาวน์พาไปซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ พาไปดู area แถวนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ เราก็กำลังจะเดินไป Piccadilly Circus นะคะ ตรงนี้ก็คือใกล้โซโหค่ะ เดี๋ยวป้าจะเข้าโซโหนะ แล้วเดี๋ยวป้าเอาคลิปมาให้ดูว่า Piccadilly Circus เป็นไงนะคะ แล้วแล้วเราก็เดินถึง Piccadilly Circus แล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ popular มากสำหรับ tourist นะคะ มาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวป้าจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะว่า Piccadilly Circus มัน ลักษณะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำพุค่ะ ส่วนมากก็จะเป็น tourist มานั่งกันแถวนี้เนาะ นี่ก็คือไชน่าทาวน์ค่ะ
I can come in the morning even. I mean.
Stop!
ค่ะข้างหลังที่อยู่ข้างหลังป้าๆนั่นนะคะก็คือที่นั่งทานนะคะเราก็ซื้อของตามตามร้านขนมตามร้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปนั่งทานตรงนั้นได้เนาะ ตอนนี้ป้ากำลังจะไปร้าน จีนชื่อว่าซีวูค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในร้านซีวูมีอะไรขายบ้าง ยังไงป้าขอจบคลิปการรีวิว China town ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าป้าพาไปไหนนะเรามาติดตามดูกันค่ะยังไงป้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาป้าพาไปตะลุยที่ไหนค่ะ